โอ้แซ่บๆเลยเนาะหลานหนึ่ง
โดย
สตีบตำเองเนาะนี่ผักกับก็มี
ฝีมือสติ
หน่อไม้มีหลายอย่างอยู่เนาะนี่หมักแตงมีหยังมากินน้ำกันเนาะนี่ลุย
โดย
นี่ข้าวกระติบไงเนาะ
โดย
กินน้ำกันแซ่บๆตอนเที่ยง ตำบักหุ่งปิ้งกบนี่ปูกบกะ <laughs> กบ <laughs> ปิ้งกบหน่อไม้ต้มเนาะหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย ไล่เอาบ่หลานหนึ่ง
โดย
ยืดถึงบ่
ไล่น้ำใหม่เพื่อสิได้ โดย
มาเด้อกินน้ำกันตอนเที่ยงแซ่บๆเนาะหลานหนึ่ง
กินกันแซ่บๆบ่เผ็ดหน่อยนี่
น้ำลายแตกเลย
โดย
สติบก็เฮ็ดบ่ได้เผ็ดแห้งเนาะย่านดันหนึ่งมันเผ็ด แซ่บแฮง
ว้าวคำใหญ่ที่ปรุงอ่ะ
แซ่บแฮง
คำใหญ่ๆเด้อปรุงอ่ะ
แม่หลานหนึ่งสบายดี
สบายดี
ชิมก่อนแหละนี่ วันนี้ก็สตีฟก็เฮ็ด เมนูเนาะ ตำบักหุ่งกินกับหลานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่มาเด้อมากินน้ำกันเนาะหลานหนึ่งเนาะ
โดยแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นี่แซ่บๆแห้งๆเนาะมื้อนี้ เฮาก็กินสองคนเนาะ
มากินน้ำกันเด้ อ
สองคนกันหลานกับน้าสาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่
โดย
มาเด้อแซ่บๆน้ำกันเนาะหลานหนึ่งเนาะ
นี่ถือกล้วยมาอีก
นี่ถือกล้วยมาแก้เผ็ดบ่
เลยน้ำอีก
แก้เผ็ดบ่มื้อนี้
ข้าวอีก หลายอย่างน้ำไม้อีกหมักแตงอีกผักอีก
มากินเนาะแซ่บๆเนาะตอนเที่ยงเนาะ
โดยกบอีกกบมีอีก
มีกบอยู่เลยพี่น้องเลยนี่ นี่มาลุย
กับสบายดีป้าลุงเอามื้อนี้ก็พบกับเจ้าสาวตีบสาวดีสาวลาวเนาะมื้อนี้พบกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะป้าลุงเนาะมื้อนี้หลานหนึ่งก็คือมากิน ตำหมักคุ้งแล้วก็มีก่ล้วย
นี
มีหมักแตงมีผักมี
โอ้มีหลายอย่างแท้
แล้วก็ อีหยังนะหน่อไม้เนาะป้าลุงแล้วก็ขวมีแล้วก็กบ แล้วก็น้ำแล้วก็ข้าว แล้วก็ตำหมักคุ้ง
กล้วยแก้เผ็ด
โดย
ข้าว นี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเนาะนี่ โอ้แซ่บๆเลยเนาะหลานหนึ่ง
โดย
สตีบตำเองเนาะนี่ผักกับก็มี
ฝีมือสติ
หน่อไม้มีหลายอย่างอยู่เนาะนี่หมักแตงมีหยังมากินน้ำกันเนาะนี่ลุย
โดย
มาลุยกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลยมาสตีบสิจกให้เขา หลานหนึ่ง เด้อเขา
โดย
เพิ่นพี่น้องเอ้ยสตีบกัน นี่ข้าวกระติบไงเนาะ
โดย
กินน้ำกันแซ่บๆตอนเที่ยง ตำบักหุ่งปิ้งกบนี่ปูกบกะ <laughs> กบ <laughs> ปิ้งกบหน่อไม้ต้มเนาะหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย ไล่เอาบ่หลานหนึ่ง
โดย
ยืดถึงบ่
ไล่น้ำใหม่เพื่อสิได้ โดย
มาเด้อกินน้ำกันตอนเที่ยงแซ่บๆเนาะหลานหนึ่ง
กินกันแซ่บๆบ่เผ็ดหน่อยนี่
น้ำลายแตกเลย
โดย
สติบก็เฮ็ดบ่ได้เผ็ดแห้งเนาะย่านดันหนึ่งมันเผ็ด แซ่บแฮง
ร้านนี้กินหมักแตงเนาะป้าลุงอ่ะ
กับกบ
มากินน้ำกันเด้อ
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
มักแตงก็กรอบอีก
ตอนเที่ยงแล้ว
เพื่อน
ผัดหมี่เนาะ
กินข้าวแล้วปรุงอ่ะ
ผัดหมี่สติผัดไม่ใช่หรอ ผัดขายไม่ใช่หรอนี่พี่น้องเอ้ย เท่าไหร่นึง
เลย
แซ่บแฮง มันเข่าพี่น้องเอ้ย เข่าเที่ยง ตำหุ่ง
หัวมีเด้อปรุงอ่ะนี่
หัวมือเนาะ
โดย แซ่บกว่ามีเหรอ กินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อปรุงอ่ะ นี่ ว้าวคำใหญ่ปรุงอ่ะ
ใช่ไหม
คำใหญ่ๆเด้อปรุงอ่ะ
คำใหญ่เนาะหลานหนึ่ง
โดย
ข้าวเหนียว หลานหนึ่ง เขาเงียนแน่นอนกินข้าวแล้วเนาะ
เลย มากินมะกล้วยเนาะร้านนึงก็อยากเผ็ดแหละ เฮ้ยกล้วยหวานครับประตูอ่ะ หวานหวาน
กล้วยปลูกเองเนาะ
โดย
แซ่บๆเลย
นี่ สีมือของสตีฟเนาะ กล้วยกับแบบ อยู่ในสวนร้านหนึ่งเองเนาะปะเนาะ หวานๆด้วย
ไม่ก็ไม่หวาน
กินกับข้าวก็ได้เนาะมะกล้วยนี่
แม่น
ขอมีก่อน
แซ่บแห้งนะแม่
มากินน้ำกันเด้อปะเนาะ
กบฮะ
กบตัวนี้ไง
กบกับตำบักหุ่ง
โดยเข้ากัน แน่นๆ
สาวตีบกินเบิดกระดูกเลยกบ
ป้าปรุงอ่ะ
สาวตีบกับหลานหนึ่งก็พยายามเว้าเสียงดังเนาะ ย่านบ่ได้ยินเนาะหลานหนึ่ง
โดย
เพราะว่าบ่มีไมค์พี่น้องเอ้ย ก็เลยเว้าดังๆ เอา
โดยเนาะ ปะลุงอา ต้องเว้าดัง
ครับฮะ
โดย
แตง
ขออนุญาตใช้มือเนาะปะลุงอาเนาะ อนุญาตกินน้ำก่อนเนาะ
เผ็ดบ่หลานหนึ่ง
เผ็ดอยู่
อ้า บักแตงก็หวานหวาน
น้ำมันก็มีเนาะปะลุงอา หลานนึกสิจ้ำน้ำเนาะปะลุงอา แซ่บเนาะปะลุงอา
แซ่บแฮง
โดย กบก็แซ่บ แนวกินสตีบสีมือแซ่บหมดทุกอย่าง อันนี้ก็สีมือสตีบ อันนี้ก็สีมือสตีบเนาะปะลุงอา
บ่กบ แซ่บบ่
แซ่บ อันนี้สตีบปิ้งเองเลยเนาะปะลุงอา
เฮ็ดเองกินเองเนาะหลานหนึ่ง
โดย มื้อนี้ก็อยู่กับน้าสาว ให้กินสองคน แซ่บ แซ่บแฮงปะลุงอา
แซ่บแฮง
โดย
พอดีเนาะ บ่เผ็ด พอดีกินพี่น้องเอ้ย
พอดีแซ่บเลย
คุยพริกใส่ ย่านหลานเผ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดเผ็ดกะ ย่านเพิ่นกินนำบ่ได้เนาะ
ป้าลุงอา มันแซ่บแฮง
กำลังว่า
โดย มากินกับข้าว กินกับข้าวนวดนวดคำใหญ่ๆ โลดเนาะป้าลุงอา
ໜໍ່ໄມ້ກໍຫວານໆ.
ໂດຍ. ໝາກແຕງກໍຫວານເນາະປ້າລຸງອາ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພດີເນາະປ້າລຸງອາ. ຜັກງາມເນາະ.
ຂົ້ວໝີ່ເນາະ ຜັດໝີ່. ເຂົ້າຈົນຊິເບິດ ເຂົ້າຫຼານໜຶ່ງ ແຊບແຮງ.
ໂດຍ ແຊບແຮງເຂົ້າໜຽວບ້ານເຮົາ.
ນີ້ ອຸ້ຍ ຍຸມໝາກຫຸ່ງເນາະ ຫຼານໜຶ່ງມື້ນີ້.
ໂດຍ ມາ
ມາ ລຸຍ. ປີ້ງກົບ.
ປີ້ງກົບກະແຊບ ອີຫຍັງກະແຊບ.
ແຊບເໝືອນກັນເນາະ.
ນີ້ຫຼານກໍເຜັດແລ້ວບັດນີ້. ກິນຂົ້ວໝີ່ ກິນແກ້ເຜັດກ່ອນເນາະປ້າລຸງອາ. ຫຼານໜຶ່ງກໍມັກແຮງຂົ້ວໝີ່ນະ ເພາະວ່າມັນແຊບ. ຕິດໃຈຮ້ານຂອງສາວຕີບຂາຍເນາະ. ມາກິນກັບກະຕຳໝາກຫຸ່ງແຊບໆແບບນີ້ ມັນເຂົ້າກັນ ເຂົ້າກັນຄັກ. ເພາະວ່າມັນກໍຢາກເຜັດໆແດ່ເນາະປ້າລຸງອາ. ກິນຫຼາຍກໍເຜັດຫຼາຍ ເຂົາວ່າກິນຫຼາຍແຊບຫຼາຍ.
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ย่างหลายเนาะปะลุงอา นี่คุยหลายตี้มันแซ่บเนาะปะลุงอา นี่ ตอนใหญ่ๆแบบนี้เลย
คุยหลายวะ
เลย
อร่อย
สติของสิเบิ่งนี่บ่เผ็ดเนาะปะลุงอา หลานหนึ่งนี่กินน้ำหลายอึก กินหยังหลายอึกเนาะปะลุงอา
กินหมากแตงแก้เผ็ด กินขั่วหมี่แก้เผ็ดหลานหนึ่ง
โดย มา
ปิ้งกบ
ป้า ติดกินปิ้งกบ หลานมันก็สิกินปิ้งกบคือกันบัดนี้
แซ่บแฮงบ่
แซ่บ ກ້ວຍก็หอมหวานอีก
หอมหวานนัวเนาะกล้วยกะ
โดย แล้วก็สุกไวอีก ปั่นข้าวบักใหญ่ๆ สติให้หลานหนึ่ง
เกือบเบิด
โดย
หิวข้าวเนาะ
โดย
กินหน่อไม้กับขั่วหมี่
ป้า ลมเย็นแฮงปะลุงอา หันละฮ้อน มื้อนี้ก็แดดเนาะ มื้อเช้านี่ฝนตกเนาะปะลุงอา คำใหญ่ๆ เด้อปะลุงอา
คำใหญ่ๆ เนาะ
โดย
จังแซ่บพี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่ๆ นี่ ข้าวคุยโลด
เขาคุยคำใหญ่ๆ
ใส่หมากพริกโลด
ว้า บักพริกแดงจ้า คือบ่ลุงอา อาจีบหลานหนึ่งบ่เผ็ดบ่เนาะ มาคุยนำกันลุงอา คุยใส่หลาย
ลุย
ป๊าด ลุงอา สตีบหลานหนึ่งกล้ากินคำใหญ่แฮง
แซ่บโลด
ข้าวกินบ่เติมอ่ะ
ข้าวเบิด
โดย
ข้าว
ปลาเข้มข้น มา
แซ่บแฮงเนาะ
โดย หลานหนึ่งก็ต้องยื้อเอาข้าวแน่
เอาให้ กินแซ่บแฮงจนลืมเอาข้าวให้หลาน
โดย
ข้าวหลานเบิดก็บ่ฮู้เมือเนาะ เผ็ดแฮงเลย
ตอนนี้หลานหนึ่งก็อิ่มแล้วเนาะ
หลานหนึ่งอิ่มแล้ว
ท้องหลานหนึ่งใหญ่แฮงเลย หลานหนึ่งก็สิได้กินน้ำเนาะ ปะลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็
มาหลานหนึ่ง น้องก็สิได้จบคลิปแล้วหลานหนึ่งเนาะ
โดย ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สตีบกับสาวดีกับสาวลาวกับหลานหนึ่งเนาะ มา อย่าลืมเฮ็ดมากินกันเบิ่งเด้อ ไป อันนี้ก็ถ้าหลานหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัยดีเนาะ ไป อันนี้ก็สวัสดีคลิปนี้แล้ว บ๊ายบาย
สบายดี